สรุปภารกิจเด่นประจำเดือนมกราคม 2569 เพื่อการพัฒนาจังหวัดลำปางในทุกมิติ การเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ร่วมพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ 45 ฉบับพระราชทาน ตามพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าบรมชนาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นำคณะผู้บริหารและส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชน ร่วมประกอบกิจกรรมสำคัญ เพื่อเทิดทูนสถาบันหลักของชาติอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ตักบาตรพระสงฆ์ และพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ณ วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวง จังหวัดลำปาง จัดพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ณ หอประชุมจังหวัดลำปาง และงานรัฐพิธีถวายราชสักการะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันยุทธัตถี ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเกาะคา พลตรีกวิน ยาวิชัย ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 เป็นประธานในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล ของหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดลำปาง ณ สนามหน้ากองบังคับการกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 ค่ายสุรศักดิ์มนตรี จังหวัดลำปาง จังหวัดลำปางร่วมนำเสนอผลการดำเนินงาน โครงการ To Be Number One ระดับภาคเหนือประจำปี 2569 ณ โรงแรมดิเอ็มเพรส จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำปาง จัดพิธีปล่อยขบวนรถโดยสาร นำประชาชนเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคม พระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง ในห้วงเดือนมกราคม 2569 หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ออกไปให้บริการประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองปาน เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ให้บริการด้านสาธารณสุข การตรวจรักษาโรคทั่วไป การให้บริการด้านทันตกรรม การตัดผม การแพทย์แผนไทย และให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ ในห้วงเดือนมกราคม จังหวัดลำปางได้จัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศล ได้แก่กิจกรรมจิตอาสา รวมพลังแห่งความภักดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ลานเต็นท์ม่อนพระยาแชก และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันยุทธหัตถี และวันกองทัพไทย ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง การส่งเสริมและขยายผลนโยบายภาครัฐ และยุทธศาสตร์ชาติ พัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม ด้านสังคมและการศึกษา จังหวัดลำปางร่วมขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา ภายใต้นโยบาย Thailand Zero Dropout พร้อมร่วมลงนามประกาศเจตนารมณ์ เพื่อไม่ให้เด็กและเยาวชนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นอกจากนี้ได้ส่งเสริมด้านกีฬาและการพัฒนาสังคม ยังจัดพิธีเปิดงานวันกีฬาแห่งชาติ ประจำปี 2568 และพิธีจัดงานวันครูครั้งที่ 70 เพื่อเชิดชูบทบาทครู และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกช่วงวัย ด้านสิ่งแวดล้อม จังหวัดลำปางยังให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ผ่านการบูรณาการร่วมกับกองทัพภาคที่ 3 หน่วยงานภาครัฐ และทุกภาคส่วน รวมถึงการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างระบบกระจายน้ำ สนับสนุนการควบคุมไฟป่าดอยพระบาท เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ไฟป่า และฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่ และการทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยระดับประเทศ Call Broadcast จังหวัดลำปางร่วมบูรณาการแก้ไขปัญหาแม่น้ำวังตื้นเขิน เร่งขุดลอกสันดอนทรายและปรับพื้นที่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ป้องกันปัญหาน้ำเน่าเสียและกลิ่นเหม็น ขุดลอกและปรับสภาพลำน้ำตลอดแนวแม่น้ำวัง และด้านเศรษฐกิจและแรงงาน จังหวัดลำปาง จัดสัมมนาให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ควบคู่กับการพัฒนาองค์ความรู้แก่ผู้ประกอบการ OTOP และการส่งเสริมการออกแบบผลิตภัณฑ์สู่ตลาดสร้างสรรค์ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัด นอกจากนี้ยังได้จัดพิธีเปิดงานเกษตรแฟร์ ATRI ครั้งที่ 2 เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปี สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน ประจำปี 2569 พร้อมทั้งลงพื้นที่ตรวจสอบ และประชุมสรุปความเหมาะสมด้านสถานที่โรงฆ่าสัตว์ โรงพักสัตว์ และระบบบำบัดน้ำเสีย ของบริษัทเบทาโกรเกษตรอุตสาหกรรมจำกัด ณ โรงงานแปรรูปไก่ลำปาง
การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และประเพณีวัฒนธรรม จังหวัดลำปาง จัดพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2569 ณ ลานศาลหลักเมืองลำปาง เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่จังหวัดและประชาชน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ให้การต้อนรับนายมาร์ค กูดดิ้ง เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย เนื่องในโอกาสครบรอบ 170 ปี ความสัมพันธ์ไทยสหราชอาณาจักร พร้อมร่วมหารือแนวทางส่งเสริมความร่วมมือ และนำเสนอศักยภาพด้านทรัพยากรธรรมชาติ และการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปาง จากนั้น เอกอัครราชทูตและคณะได้ลงพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สัมผัสเสน่ห์เมืองเก่า ศิลปวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชุมชนท้องถิ่น บรรยากาศแห่งศรัทธาพุทธศาสนิกชน ในการจัดงานเนื่องในวาระครบรอบ 30 ปี แห่งการละสังขารของอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโก ณ มูลนิธิไตรลักษณ์ เขมกะภิกขุ สถานปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษมเขมโก เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงคุณูปการอันยิ่งใหญ่ และสืบสานคำสอนอันทรงคุณค่า ให้ดำรงอยู่เป็นแสงธรรมส่องนำใจพุทธศาสนิกชนสืบไป